Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชัยชาญก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน คลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของการทำนายฝัน เมื่อคุณฝันว่า คุณดูการแข่งขันฟุตบอลโบราณว่าดีหรือไม่ดีอย่างไร มารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ในกรณีที่คุณฝันว่าคุณดูการแข่งขันฟุตบอล และเป็นฟุตบอลเยาวชนอายุประมาณ 14-15 ปีนะครับ ระหว่างทีมชาติบ้านเรานะครับ กับทีมชาติ หนึ่งในเอเชียตะวันออก มีข้อมูลภาพผู้เล่นเด่นๆครับของฝ่ายแต่ละฝ่ายเนี่ยขึ้นมาฝ่ายละประมาณ 3 คนด้วยกันนั่นเอง ในกรณีที่คุณฝันว่าเล่นเกมฟุตบอล เวลาดูผังในช่วงที่มี การแข่งขันนั้นนะครับ ก็จะเห็นเป็นภาพมุมสูงนะครับ เป็นลูกกลมๆเล็กๆของแต่ละฝ่ายนะครับ อาจจะเป็นฝ่ายสีขาวกับฝ่ายสีดำสู้กันนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของผู้เล่นแต่ละตำแหน่งนะครับ ของทั้งสองฝ่ายนั่นเองครับ ซึ่งเป็นฝ่ายละ11ตัว นั่นเองนะครับ เวลาสู้กันเนี่ยในฝันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบว่าอีกฝ่ายหนึ่งยิงนำนะครับ และอีกฝ่ายก็ตีเสมอได้นะครับ และในท้ายสุดก็มีอีกฝ่ายหนึ่งเอาชนะไปได้3-2นั่นเองประมาณนี้ ซึ่งโบราณได้บอกไว้ว่านะครับหากคุณฝันเห็นฟุตบอลเนี่ยหรือได้เตะลูกฟุตบอลเนี่ย มันมักจะหมายถึงว่า เรื่องของงานเนี่ยที่คุณคิดจะริเริ่มทำขึ้นมาเนี่ยหรือบางอย่างเนี่ยที่คุณดำเนินการอยู่แล้วเนี่ยเรื่องอุปสรรคต่างๆเนี่ยปัญหาต่างๆเนี่ยของคุณเนี่ยจะจบลงนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่ามีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จที่ดีจากการงานต่างๆนั่นเอง ซึ่งกรณีที่เกี่ยวกับลูกฟุตบอลนั้นนะครับ โบราณว่ามักจะตีเป็น เลขนำโชคได้ว่า เลขตัวเดียวก็อาจจะเป็นเลข0หรือไม่ก็เลข5หากจับคู่แบบ2ตัวก็มักจะตีเป็นเลข85หรือไม่ก็เลข50หากจับคู่แบบ3ตัวนะครับ ก็มักจะตีเป็นเลข705เลข758และ เลข602จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องของการทำนายฝัน การดูการแข่งขันฟุตบอลหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ